มาดูกันที่ข่าวกีฬากันบ้างนะคะ ได้มีการจับฉลากในการที่จะแบ่งสายรอบแชมเปี้ยนลีก 12 ทีมนะคะ และมีพิธีมอบรางวัลการแข่งขันฟุตบอล AS ลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 2011 ค่ะ เมื่อเวลา 16 นาฬิกาที่สนามกีฬากลางจังหวัดราชบุรี ได้จัดให้มีการจับฉลากแบ่งสายฟุตบอลลีกดิวิชั่น 2 รอบแชมเปี้ยนลีกที่จะเริ่มขึ้นในวันที่ 15 ตุลาคม 2554 ซึ่งในงานนี้เต็มไปด้วยความสนุกสนานความตื่นเต้น เนื่องจากมีแฟนบอลของทีมต่างๆ เข้าร่วมลุ้นผลการจับฉลากกันอย่างคับคั่งสำหรับการจับฉลากแบ่งสายในครั้งนี้ เริ่มต้นด้วยการนำทีมที่ชนะเลิศจาก 5 ภูมิภาค มาจับฉลากเรียงลำดับจัดสาย ก่อนจะจัดหาทีมสาย A จำนวนทั้งสิ้น 3 ทีม และทีมสาย B จำนวนทั้งสิ้น 2 ทีม และนำทีมรองชนะเลิศมาสลับไขว้ลงแต่ละสาย โดยให้อยู่คนละสายกับทีมชนะเลิศในภาคเดียวกัน และเมื่อได้ทีมในแต่ละสายครบ 5 ทีม ก็จะจับฉลากเพื่อเรียงลำดับทีมต่อไป และสุดท้ายจึงจะนำทีมอันดับที่ 3 ที่ดีที่สุด 2 ทีม มาจับฉลากลงสายต่อไป ซึ่งผลการจับฉลากแบ่งสายฟุตบอลลีกดิวิชั่น 2 รอบแชมเปี้ยนลีกปรากฏว่า สาย A ได้แก่ทีมพิษณุโลก ได้แก่ทีม TSYFC เลยซิตี้ ราชบุรี FC พิจิตร FC ม.เกษตรศาสตร์ และพัทลุง FC ส่วนสาย B ได้แก่ทีมระยอง FC กระบี่ FC ลำพูนวอลริเออร์ นอร์ทกรุงเทพ FC ร้อยเอ็ดยูไนเต็ด และนครราชสีมา FC สำหรับโปรแกรมการแข่งขันรอบแชมเปี้ยนลีกจัดให้มีขึ้นในวันเสาร์ที่ 15 ตุลาคม 2554 โดยสาย A ทีมม.เกษตรศาสตร์จะพบกับทีมพัทลุง FC ทีมราชบุรี FC ก็จะพบกับทีมพิจิตร FC ทีมพิษณุโลก TSYFC พบกับทีมเลยซิตี้ ส่วนของสาย B ก็จะเตะในวันอาทิตย์ที่ 16 ตุลาคม 2554 ซึ่งทีมของร้อยเอ็ดยูไนเต็ดจะเปิดบ้านพบกับนครราชสีมา FC ทีมระยอง FC พบกับทีมกระบี่ FC และลำพูนวอริเออร์จะพบกับทีมน็อตกรุงเทพ FC ซึ่งเกมการแข่งขันในรอบนี้จะแข่งขันกันแบบเย่าเยือน โดยจะคัดเลือกเอาที่ 1 และที่ 2 ของแต่ละสาย เพื่อขึ้นเล่นในศึกดิวิชั่น 1 นอกจากนี้ยังมีการจัดนัดชิงชนะเลิศ และชิงที่ 3 โดยที่ 1 ของแต่ละสายก็จะมาชิงชนะเลิศกัน เพื่อหาแชมป์ของประเทศต่อไป ส่วนเงินรางวัลในรายการนี้ทีมแชมป์ก็จะได้รับเงินรางวัลจำนวนทั้งสิ้น 2,500,000 บาท ทีมอันดับที่ 2 จะได้รับเงินรางวัล 1 ล้านบาท และทีมอันดับที่ 3 ก็จะได้รับเงินรางวัล 500,000 บาท หลังจากพิธีจับฉลากแบ่งสายจบลง ได้มีการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษ ระหว่างทีมรวมดาราที่นำโดยเป็ดเชิญยิ้ม สุเทพประยุนพิทักษ์ และนายวรวีมักกุดี พบกับทีม VIP ราชบุรีนำทีมโดย นายบรรลือประเสริฐโสภา อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายณรงค์ครองชน นายเจนรัตนพิเชษชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างสนุกสนานสำหรับทีมราชันมังกรราชบุรี FC จะเปิดบ้านรับกับการมาเยือนของทีมพิจิตร FC ในวันเสาร์ที่ 15 ตุลาคมนี้ แฟนบอลราชบุรี FC ไม่ควรพลาด
ครับก็เป็นมวยที่ถูกคู่นะครับตอนนี้ครับ ถ้าเป็นภาษามวยแล้วนะครับ เรียกว่าสูสีมากนะครับสำหรับแล้วคู่พิเศษระหว่างลีกภูมิภาค กับทีมเศรษฐี31ซึ่งนำโดยคุณเป็ดเชิญยิ้มแล้วก็ท่านนายกวรวีมะกุดีนะครับ สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยท่านวรวีบอลสไตล์บราซิลล้วนนะครับสำหรับเศรษฐี31สุเทพส่งสลับขาหลอกกระทั่งตัวเองส่งกลับคืนไป